ไอ้ต้ามึงเอามาจากไหนเนี่ย ฮะเอามาจากไหน
มันนอนอยู่อ่ะ
นอนอยู่ที่ไหน
มันนอนอยู่บ้าน บ้านป่า
ฮะ
มันนอนอยู่บ้านป่าตรง
นอนอยู่วัดตาเนี่ยมันอ้าปากแล้วนะมันอ้าปากแล้ว เห็นไหม
วันนี้
โอ้ลูกไอ้สุราษฎร์
แม่ไม่กลัวหาย
ไม่กลัวอะไรเลยนะว่าชีวิตมึงเนี่ยฮะ
กล้าไถนาดีกว่า
มึงจะทำอะไรมัน ฮะจะทำอะไรมัน
อะไรไม่รู้เฮ้ย
ดูมันเล่น เอาไปให้พ่อมึง พ่ออยู่ไหน
ไอ้ใหญ่ ไม่กล้าไอ้ เด็กบางคนกลัว
เด็กบางคนนี่กลัวตายห่าเลย
เอาไป
เอาเข้าห้องนอนเลยทีนี้
แม่เป็นของเล่นเลย
กลัวมันอ่ะ
เอาไป
ไอ้ตา ไม่ใช่ เฮ้ยเขี้ยวมันคมนะ
กัดเข้าแล้วเนี่ย
เข้าดิ ไอ้ต้ามึงนี่สุดยอดเลย มันอ้าปากแล้วมันเขี้ยวมันคม ต้ามึง
นี่ไปโยนใส่แม่มึงเลยไป นอนอยู่
ไม่เอา
เหรอ เรื่องดูลูกเนี่ยจับงูมาเล่นแล้วนี่
เพิ่ง
เนี่ยเฮ้ยงูนะ
มันงูจริงนะไอ้ต้ามันไม่ใช่งูยางนะเนี่ย ฮะ
ไล่จับไปนวดไว้ดิ
จับไว้ทำไมอ่ะ มึงไปเล่นงูโอ้โห
เล่นงูเลย
ลูกไอ้สุราษฎร์นั่นแหละ
ปล่อย
ฮะ
จับไปปล่อย
มึงจะไปปล่อยที่ไหน
ไปตรงป่า
เอาไปเอาไปปล่อยในป่าด้วยนะ
ป่าตรง
ไปลากไป ลากไปปล่อยเลย
เดี๋ยวเนี่ย
มึงไปเล่นมันทำไมวะเนี่ย ฮะ
ก็มันหักเชือก
มันจะฉกมึงก็เนี่ยมันไม่ใช่ฉกหมาหรอก เอาไปปล่อยในป่าเลย
ตายยังวะ
ยัง
ตายเนี่ย
เอาไปปล่อยในป่านู่นเอาไปปล่อยต้นกล้วยนู่นน่ะ เอาไปปล่อยเลย เอามันอ้าปากแล้วน่ะ เอาไปปล่อยป่ากล้วยเลย เร็วๆ เอาชิบหายแล้ว เอาปล่อยลงป่ากล้วยโยนไปไกลๆ โยนไป เอาตายแล้วมั้ง มันหงายท้องแล้วน่ะ
มันตายยังวะ
เออจับมันได้นี่ขึ้นมา ให้มัน ไอ้ที่อย่างนี้เอาไม้ มันตายแล้วมั้งไปกด ด้างไปกดหัวมันตายแล้วมั้ง จับพลิกขึ้นมานั่นเอ้ยมันยังไม่ตายยังไม่ตาย จับหางมัน เออเอาพอปล่อยทีนี้ปล่อยน่ะไม่เห็นไหมมันแกล้งตายแล้วเห็นไหม จับมันพลิกขึ้น จับพลิกขึ้นดิ
ห้ามกัดหนูนะ
ให้มันคว่ำหน้าลง เออนั่นแหละเอาแล้วปล่อยมันไว้ทีนี้
อย่าให้มันขึ้น มันขึ้นมาเองหรือเปล่าวะ
จะไม่รู้มันเลย พอแล้วไม่ต้องเล่น มันเดี๋ยวมันฉกเอา
มันชอบหนูไม่เข้าหรอก
ฮะ
มันไม่ใช่กูมันไม่ใช่
ไม่เข้า
มันไม่ใช่
พ่องเหรอ
แม่งูงางนะ แม่งูงางนะ
งูจริงๆแล้วมึงจับมาเล่นได้ยังไง
มันขึ้นมามันใครเอามาปล่อยไว้หนูไม่รู้
เออ
เนี่ย มันอยู่ต้นไม้ต้นกูอันเล็กๆอันเล็กๆ
เออ
ของอันเล็ก
ไม่ใช่มึงนี่มันมึนเหมือนพ่อมึงจริงๆนะ
พ่อจะจับบางโคกได้พ่อก็จับบางโคกอ่ะ
เออ มึงเอามาเล่นได้ยังไงเนี่ยมันงูจริงนะเนี่ยมันยังไม่ตายเลยเนี่ยมึงเห็นว่า เนี่ย อ๊บ
เดี๋ยวมันจะขึ้นมาอีก
พอแล้วไป สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนครับ <laughs> ลูกไอ้สุระ บุญยง